โอเคนะผมท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมกลับมาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ DewRipperz นะครับผมก็วันนี้มาอยู่ในเกม Le Mans Ultimate นะครับผมเป็นเกมใหม่นะครับผมมันไม่ใหม่ขนาดนั้น แต่ว่านะตอนนี้ผ่านมาประมาณ หนึ่ง ปีนะครับเกมมันออกได้ประมาณ หนึ่ง ปี จากเกม Early Access เกมมันเสร็จแล้วครับซึ่งตอนนี้มันกำลังเซลล์อยู่นะครับผมเลยได้ทำการซื้อมาเล่นกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับผมมีคนพูดถึงเยอะนะวันนี้ผมเลยจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับผมว่า Le Mans Ultimate เนี่ยเป็นยังไงและนี่เป็น first impression สำหรับเกมนี้สำหรับผมและทุกคนไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมผมจะเริ่มเล่นเกมนี้พร้อมกับทุกคนตั้งแต่เริ่มศูนย์ จนถึงร้อยนะครับผมก็ถ้าทุกคน อยากให้ทำเกมนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบไม่ชอบเดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะครับผมถ้าอยากดูอีก สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เลยนะครับผมผมพูดไปก่อนเลยนะครับผมเผื่อใครไม่รู้จักว่าเลอมังคืออะไรนะครับเลอมังเป็นรายการ Endurance นะครับผม มันจะมีแข่งตั้งแต่สี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงไปถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือแบบ เขาเรียกว่า original เลยนะครับผมที่สนามเลอมังนะที่ฝรั่งเศสแต่มันจะมีสนามที่ประเทศอื่นๆด้วยนะครับผมที่แข่งแต่อาจจะไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งนักแข่งเนี่ยจะหมุนเวียนกันประมาณ สองถึงสาม คนนะครับโดยเฉลี่ยผลัดกันขับในรถคันเดียวกันนะครับแล้วก็รถคันไหนเนี่ยที่ทำระยะทางและจำนวนรอบได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับคือเรียกว่าเป็นการทดสอบความเร็วและความอึดของนักแข่งและของตัวรถด้วยนะครับซึ่งเป็นรายการที่น่าสนใจมากๆนะครับและเกมนี้ ก็ได้รังสรรค์สิ่งนั้นออกมาครับ ก่อนอื่นเลย เราไปตั้งชื่อกันก่อนครับดิวอมทีนะครับแล้วก็ country มีประเทศหลากหลายนะครับผมเดี๋ยวเราหาประเทศไทยก่อน นี่ Thailand นะครับ นี่นะครับคือโปรไฟล์คร่าวๆที่เราจะไปเล่นกัน ดิวอมที come from Thailand นะครับ Choose preset นะครับเขาให้เรียกว่าเราเนี่ยเป็นคนเล่นระดับไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น rookie หรือว่าจะเป็นระดับ professional นะครับผมผมขอเลือกเป็นระดับแบบ advanced แล้วกันนะครับผมยังไม่ professional นะแต่ก็ไม่ใช่ rookie แล้วแน่ๆและนี่ก็คือ Le Mans Ultimate ครับ จะเป็นยังไงไปเจอกันในเกมครับ เข้าเกมมาแล้วมันก็จะบอกเลยนะครับผมว่า Le Mans Ultimate กำลังเซลล์อยู่นะครับผม Black Friday นะผมก็ซื้อมาตอน Black Friday นี่แหละในเกมมี ดี แอล ซี ต่างๆมากมายนะครับผมแต่ว่าผมยังซื้อมาแค่ตัวเกมนะเพราะว่าผมอยากรู้ว่าผมจะชอบมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าผมชอบเดี๋ยวผมค่อยซื้อ ดี แอล ซี ตามมานะก็หน้า interface ยู ไอ เริ่มเกมหน้าล็อบบี้จะประมาณนี้นะครับผมจะมี Race Weekend มีออนไลน์มี Co-op มี Replay มี Setting มี Credit นะครับในวันนี้เนี่ยผมผมจะพามาดูนะว่าสำหรับใครที่สนใจในเกม Le Mans Ultimate นะครับผมว่ามันน่าซื้อแค่ไหนครับผมเพราะว่าถ้าใครซื้อเซลล์นี้ไม่ทันเนี่ยเซลล์ตอนปีใหม่น่าจะมีลดราคาอีกทีอีกรอบนะครับผมโอเคทุกคนผมไป setting คร่าวๆมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันที่ Race Weekend กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูทั้ง Single Player และออนไลน์ให้ดูซะหน่อยนะครับผมเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆเต็มๆก็ลองคอมเมนต์กันไปได้นะครับผมคลิปนี้มาพามาดูนะครับผมว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมพามา preview และรีวิวนะครับผมเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับผมว่ารถมันมีทั้งหมดสามคลาสนะครับในเลอมังนะ จะมี จี ที สาม นะครับคือคลาสต่ำที่สุดนะ แล้วก็มีคลาส แอล เอ็ม พี ทู นะครับเป็นคลาสกลาง แล้วก็ Hypercar นะครับผมเป็นคลาสสูงที่สุดนะ สนามทั้งหมดในตอนนี้นะครับผมหลักๆที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเลอมังที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผมนี่ แล้วก็มีอินเตอร์ลากอสอันนี้เป็น ดี แอล ซี นะครับต้องซื้อแล้วก็จะมี Circuit of America อันนี้ก็ต้องซื้อนะครับเป็น ดี แอล ซี Fuji Speedway นะครับผมเป็นสนามเดิมเกมสามารถเล่นได้นะครับบาเรนแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยอิโมล่านะครับอิโมล่าเป็น ดี แอล ซี เหมือนกันนะอ่า แล้วก็มีกาตาร์ก็เป็น ดี แอล ซี นะครับอ่ะแปลว่าจะมีแค่ สี่ สนามนะครับของเดิมเกมถ้าไม่ใช่ ดี แอล ซี นะครับจะมีสปา จะมีนี่นะครับผมเลอมังใหญ่ของที่ฝรั่งเศสนะแล้วก็จะมี ฟูจิสปีดเวย์ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีที่ที่บาเรนนะครับผมทั้งหมด สี่ สนามด้วยกันนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็ต้องไปลองสนามหลักกันก่อนนะครับผม twenty-four hours de Le Mans นะครับผม
Got my heart no no bed today.
รถทั้งหมดนะครับผมเดิมๆก็จะมี Aston Martin นะครับผมมี บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแล้วก็จะมี Cadillac นะครับแล้วก็มี Ferrari สี่เก้าเก้า พี นะครับอันนี้ผมชอบมาก แล้วก็จะมี Porsche นะครับผมนี่ Porsche เก้าหกสาม นะครับอันนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็จะมี Toyota จี อาร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับผมเป็นรถเดิมเกมนะ ส่วนในส่วนของรถ ดี แอล ซี เนี่ยก็จะมี Alpine นะครับ Peugeot นะครับผมแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีของ Lamborghini กับไอ้นี่ด้วยนะ รถอื่นๆนะครับผมแต่ว่าเหมือนมันไม่ขึ้นนะผมไม่แน่ใจอยู่ไหน แล้วก็จะมี แอล เอ็ม พี ทู นี่นะครับผมก็เป็นคลาสที่รองลงมานะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเลอมัง จี ที สาม นะครับนี่ก็จะมีล็อกซะส่วนใหญ่นะครับผมพวกรถจะเป็น ดี แอล ซี ซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันก่อนที่ Hypercar นะครับผม ผมไม่เคยขับ Hypercar มาก่อนเลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปขับนี่แล้วกันนะครับผมคันนี้สีแดง สี่เก้าเก้า พี ที่ Giovinazzi ขับนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับผมระยะเวลาต่างๆนะอ่าแล้วก็คลาสเราสามารถติ๊กได้นะครับผมว่าจะเอารถอะไรในเซิร์ฟบ้างนะครับผมให้มี Hypercar มี เอ็ม พี ทู กี่คันมีอะไรกี่คันนะครับเราจะไปลองกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคนะผมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับผมเป็น race สั้นๆนะครับผมประมาณ สิบ นาทีนะมาดูกันนะครับผมว่าระบบต่างๆในเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมไปปรับมาเยอะเลยนะไปเอา จี ที สาม ออกแล้วนะครับผมแล้วก็ลดกราฟิกมานิดนึงนะเลอมังจะเป็นการขับแบบ rolling start เนี่ยผมแต่ผมยังไม่ได้ setting ว่า force feedback นะผมไม่เคยขับนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันครับในส่วนของกราฟิกคร่าวๆที่ผมมองเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าไม่แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้สวยมากนะล็อก speed ไว้ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมตั้งปุ่มมาครบหรือยัง <laughs> นะทุกคนเอาไปออกตัวแล้วเฮ้ยทำไมโดนทิ้งวะออกตัวช้าด้วยแหละมา เราโดนขนาบซ้ายขวาเลยทุกคน ว้าวว้าวว้าวทุกคนผมโดนเกี่ยวเกี่ยวซ้ายโอ้ว้าว โอ้โหโดนเกี่ยวทุกคน ขับต่อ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  โอ้โหเมื่อกี้ผมมือใหม่โอ้โหบอทก็ขับกันไม่ระวังเลยพี่ ไอ้รถคนละคันนะทุกคนข้างหน้าเรา นี่คือการจับขับครั้งแรกของผมเลยนะทุกคน ไม่เคยขับรถ hypercar เลย ว้าว speed ผมดูพอๆกับ เอฟ วัน เลยนะทุกคน ความเร็วใกล้เคียงกับ เอฟ วัน เลยครับ คือเหมือนผมจะไม่ได้เปิด เอ บี เอส ไว้นะ เมื่อกี้รอล็อกเลย น่าจะใช่นะทุกคน เฮ้ย เอา แอล พี ทู หลบหน่อย โอ้โห พี่ พี่ hypercar น้อง โอ้ hypercar มือใหม่อะหลบหน่อยน้อง พี่จ่ายซื้อสล็อตมาน้องอย่านะ เราต้องค่อยๆฝึกไปครับผมตอนนี้ เพราะผมไม่เคยขับเลย <laughs> จริงๆ hypercar คือเราต้องทำความคุ้นชินใหม่กับรถเลยนะครับ เพราะว่าการรถแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แต่ที่เนี่ยผมต้องไปตั้งพวงนะทุกคน ตอนนี้พวงมันอาการแปลกๆนะ ต้องไป setting เรื่อง force feedback ทุกคนเห็นว่าพวงมันจะตีแบบ อุ้ย อุ้ย What What the fuck What the บอกเลยว่าตายแน่ของจริงอย่างนี้ <laughs> ทุกคนผลประกอบการคือตอนนี้ยังขับไปได้เลยนะครับผมทุกคน ขับไม่ได้เลยคือผมไปไม่เป็นเลยอ่ะอันเนี้ยโอ้โห พอเป็นไอสนามเลอมังเนี่ยผมแทบไม่เคยขับเลยนะครับ โอเคผมท่านผู้ชมคราวนี้เรามาลองขับกันที่สปาบ้างนะครับผมมาดูกันว่าถ้าเป็นสนามที่เราเคยขับกันอยู่แล้วเนี่ย เราจะขับตามพวกบอททันไหมนี่ครับเพราะว่าบอทตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แหมเราเราก็ห้าวซะด้วยไงไม่เคยขับไงแต่สิ่งที่ผมชอบในพวกรถ hypercar พวกเนี้ยผมรู้สึกว่าเสียงมันโหดนะและทรงมันโคตรอวกาศเลยทุกคน ไปครับ green flag โค้งหนึ่งสปาว่ายังไงครับ โค้งหนึ่งสปา อึ๊บ อ้อมนอกครับ อืมเป็น sausage curve เมื่อกี้ผมรถแขวนเวลาจากผ้าเลยทุกคน ผมออกจากตรง apex ไม่ได้นะ มันเป็น sausage curve อะ ตรงนี้เหยียบเต็มได้ปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน เหยียบไปแล้ว ข้างหน้าแล้วเหมือนจะเป็นพอร์เช่นะครับ มาสิ มาสิ เอามาสิ สปาพี่เคยขับน้อง เมื่อกี้สนามเมื่อกี้พี่แค่ไม่เคยขับเฉยๆ อ่ามา เออแต่ขับขับสนุกอยู่แล้วทุกคนพอเป็นสนามที่เคยขับแล้ว แบบว่าเรามาลองไงแบบในสนามที่เราเคยขับกับรถใหม่เฉยๆอันนี้ ถือว่ารถขับดีนะทุกคน hypercar คืออาการสไตล์การขับ ไม่เหมือนพวก gt7 หรือไม่เหมือน เอฟ วัน นะ มันต่างออกไป แต่ว่าขับสนุกทุกคน ไปครับ ยัดเอาสักคันนี้มาดิ มาดิ เอามาดิ มาดิ newbie แล้วไงอะเอามาดิ เอามาดิ มือใหม่แล้วไงอะเอามาดิ แทงหมดอะไม่สนนะ ทุกคนเป็นผมต้องไปตั้งปุ่มแบตเตอรี่หรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่าบางช่วงเหมือนโดนเหมือนโดนทิ้งด้วยอะไรบางอย่าง ว้าววิวทวิวคงนี้บ้าไปแล้วไอ้ ทุกคน จะถามว่าขับสนุกไหม สนุกเลยว่ะทุกคน เอาจริงๆนะ ขนาดผม setting ไปแค่คร่าวๆเองนะ สนุกเลย ผมจะโดนขึ้นซ้ายทุกคน แล้วถามว่า DewRipperz ยอมไหม ไม่ยอมอยู่แล้ว มาดิเอามาดิมาดิเอามาดิเอาเอาราวดิเอาซ้ายเอามาดิเอา เอาซ้ายเสร็จแล้วก็ in ซ้ายต่อดิมาดิ แทงหมดอะแทงหมดดิเอามา โอ้โหทุกคน อาการรถมันต่างออกไปหมดเลยนะครับ ทุกอย่างก็คือต้องเรียนรู้ใหม่ เรื่องอาการรถผมว่าต้องใช้ประสบการณ์ในการขับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าหลักๆผมอยากเข้าใจพวกกฎเกณฑ์ต่างๆมากกว่านะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปศึกษาแบบจริงๆจังๆเลยนะ แบบไม่ได้ศึกษาเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นการ preview ให้ดูคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองในออนไลน์กันแล้วกันนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะระบบต่างๆ โอเคนะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองออนไลน์กันนะครับผมว่ามันมีระบบอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะตอนนี้ก็จะมีนี่เป็นแชมเปี้ยนชิพน่าจะเป็นแบบเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี daily weekly แล้วก็มีอีเวนต์พิเศษ special event นะครับแล้วก็จะ host เปิดห้องได้
A few moments later.
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ลองเข้าเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับล็อบบี้ออนไลน์นะนี่เราจะขับเป็นเจ้านี่นะครับผมอันนี้ สี่แปดแปด นะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่าในเรื่องฟิสิกส์ต่างๆเนี่ยจะต่างจาก พวกเจ้าเกม เอ ซี ซี มากมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของฟิสิกส์ผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมเกมนี้ทั้ง hypercar ทั้ง จี ที สาม อะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่าขนาดเดิมๆผมยังไม่ได้ตั้ง setting อะไรเลยนะครับ ผมว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะ ถือว่าเป็นเกมซิมเกมหนึ่งที่แนะนำนะครับผมถ้าใครอยากลองเล่นนะครับผมอยากลองซื้อตอนนี้ก็เซลล์อยู่นะครับผม Le Mans Ultimate ลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังลดไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าลดมาแล้วนะครับผมสามารถลองซื้อมาลองเล่นกันก่อนได้นะครับอู้โอเคเลยนะทุกคน ทั้งเรื่องฟิสิกส์ทั้งเสียงเครื่อง ทั้งกราฟิกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะครับ ซื้อตอนลดราคาเนี่ยซื้อไปเลยครับคุ้มแน่นอน แต่ถ้าราคาเต็ม ผมก็ว่าแล้วแต่คนนะ ถ้าเลือกราคาเต็มว่าจะซื้อเลยดีไหมแต่ถ้าตอนลดราคาซื้อเลยครับอย่าลังเล ถ้าใครสนใจอยู่นะสำหรับเกมนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเกมนี้มี commu อะไรแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ถ้าอย่างเป็น เอ ซี ซี เนี่ยมันจะมี commu ที่ชัดเจนและหนาแน่นนะครับด้วยความที่เกมเปิดเปิดมานานแล้วนะเกม แต่ว่าอย่างเกมเนี้ยผมเหมือนยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับที่เป็น commu แบบเป็นตัวเป็นตนจริงๆนะ แต่โดยรวมเกมดีจริงๆทุกคนถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจนะครับผม ไว้ผมจะมาฝึกเกมนี้นะครับผม หลักๆคือ hypercar นะที่ผมสนใจจริงๆในเกมนี้ เพราะว่า จี ที สาม ผมมี เอ ซี ซี อยู่แล้วไง แต่ว่า ประเด็นคือ hypercar น่าจะต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับผม เพราะว่าไม่เคยขับเลย ประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมเป็นคลิปรีวิวแบบสั้นๆนะครับผมไม่ยาวมากนะมา preview ให้ดูนะครับผมคร่าวๆว่าระบบต่างๆในเกมนี้นะผมเป็นยังไงนะ โดยสรุปคร่าวๆนะครับผมก็คือผมแนะนำเกมนี้นะครับผม Le Mans Ultimate สำหรับใครที่สนใจในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก นะครับผม ก็เกมนี้ทำออกมาเสร็จแล้วนะครับผม โดยรูปเกมโดยรวมนะคือเสร็จหมดแล้วนะครับผมที่เหลือจะเป็น ดี แอล ซี ส่วนเสริมที่จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆในอนาคตนะครับผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเกมถือว่าในเรื่องฟิสิกส์หรือว่ารถต่างๆทำออกมาได้ดีแล้วนะครับผม กราฟิกก็ทำออกมาในระดับที่ดีนะครับผม ส่วนข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันไปนะครับผม แล้วก็ ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเกมจะอัปเดตอะไรมาให้เราเล่นกันบ้างนะครับผม แต่ในตอนนี้เนี่ย ที่ผมลองขับดูนะครับผมคือเกมทำออกมาได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับผมก็ใครสนใจก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะตอนเซลล์คุ้มมากครับสามารถไปจัดมาแล้วก็มาเล่นกันได้นะครับผมส่วนท่านผู้ชมถ้าหากอยากให้ผมเล่นเกมนี้ทำคลิปออกมาเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมผมจะได้รู้นะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมจะเล่น เอ ซี ซี กับ เอฟ วัน เป็นหลักนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่าเกมนี้เนี่ย ผมจะลองมาฝึกเหมือนกันนะครับผม hypercar ว่ามันจะขับได้สักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมแต่ว่า โดยรวมเกมน่าสนใจมากครับผมสามารถจำลองไม่ว่าจะสนามรถหรือว่าระบบต่างๆออกมาได้สมจริงเลยนะครับผมใครที่อยากลองก็สามารถไปลองกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมและรับฟังในคลิปนี้มากนะครับผมขับ อะไรไม่ดีขับโง่ตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า
More money, more problems, more drugs inside my stomach. Even though I keep on running, I still end up on wanting. Miss Benzos with codeine, I feel like I be floating. I'm dying, they know it. Only see what I'm showing. More money, more problems, more drugs inside my stomach. Even though I keep on running, I